Surprise! I come to pick up my new baby. It just arrived. It's so cute. You remember I have this one, this one, but the crystal they drop.
Cute. Oh no.
Yes, then
They were beautiful. They were so cute.
then Rachel is exchange for me too. Uh,
Yeah.
actually, I don't want to exchange because I like I like that design.
Yeah. So let's try these on. Make sure that they fit.
They look so cute. I love it. This on size forty-one.
Yeah.
This is what it look like. It look very nice and pretty. I like it. I like it. I will take it. Oh, look nice. I love it. เดี๋ยวยังไงไป unbox ให้ดูที่บ้านนะคะ See you. ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีเพื่อนๆในเพจล่าแต้มทุกคนนะคะ เนื่องจากว่าหายไปนานเนาะ วันนี้ขออนุญาตมาอัปเดตเนาะ วันนี้เรามี unboxing นี่เลยนะคะ Gucci Rubber ในตำนาน หลายๆคนอาจจะเคยเห็นในเวอร์ชั่นที่มีคริสตัลมาแล้ว อย่างต้นคลิปที่แต๊กพาไปดูในช็อปมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา unbox กัน วันนี้เราจะมา unbox ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ ตัวนี้เป็นการ์ดนะคะ พอดีแต๊กเพิ่งได้มา เนื่องจากว่าตัว New Collection เพิ่ง launch ออกมานะคะ เราเพิ่งเข้ามาที่ออสเตรเลียเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกัน เนื่องจากว่าตัวนี้คือเนื่องจาก เอส เอ เนี่ยเขามีการเทคมาหาแต๊ก แล้วนางก็บอกว่า เนี่ยมีลูกค้านางเขาออเดอร์ตัว shoes แต่ว่าเป็น man shoes ก็คือเป็นเป็น rubber แต่เป็นสีดำแต่เป็นของผู้ชายเนาะ ซึ่งแต๊กว่าสีดำมันดู plain ไปแล้วก็ basic ไป แต่ว่าอันเนี้ยดูน่าสนใจมากกว่า เราก็เลยคิดว่า เอ้ย เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่า พอดีแต๊กก็เลยเทคกลับไปว่า เฮ้ย เอ่อ you มีเอ่อ other item ไหม นางก็เลยบอกว่า เฮ้ย เรามี collection ใหม่ you ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์แล้วดูลอง feedback กลับมาหาฉันว่า you อยากได้ไหม ถ้าเกิดว่ามีในสต็อกเนี่ย ฉันก็จะโชว์ you ได้ แต่ถ้าไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเราก็สั่งกัน น่าจะไม่เกิน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ แต่วันนั้นที่แต๊กเข้าไปดูเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่ามันต้อง pre order ประมาณสอง week คือของมีโชว์บนเว็บไซต์แล้ว แต่ว่ายังไม่เข้ามาในออสเตรเลียเนาะ หลังจากนั้นอีกสองวันแต๊กก็เลยเข้าไปดูในเว็บไซต์อีกทีหนึ่ง ปรากฏว่า นาง available แล้ว แต่เนื่องจากว่าไซส์ค่อนข้างจะหายากนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย ตัวข้างในนะคะ ตัวรองเท้า อันนี้คือแต๊กไปลองที่ช็อปมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ คือจริงๆอะมันเหมือนแบบธรรมดามากเลยอะรองเท้ากับรองเท้าราคาแบบหมื่นกว่า เกือบเกือบสองหมื่น เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ สิ่งที่แต๊กชอบคือมันเป็น rubber สีขาวนี่เลยเคยทุกคนเห็นไหม ตัว Gucci ตัว season ที่แล้วนะคะ ก็จะมีแบบคริสตัลตรงนี้ แต๊กมีประเด็นก็คือเนื่องจากว่าแต๊กใส่ไปแล้ว ตัวคริสตัลนะมันหลุด แต่ก็เลยต้องเอาไปซ่อม ส่งซ่อมแล้ว ปรากฏว่าทาง Gucci บอกว่ามันโซเอาไปแล้ว แล้วก็ไม่มีการ repair เนาะ หลายคนถามมาว่าจริงๆแล้วตัว Gucci ค่ะ เขามี after sale นะคะ ก็คือเป็นบริการหลังการขายเราสามารถนำส่งซ่อม ก็เลยนี่นะคะ ก็เลยเอามาแกะ unbox ให้ดู น่าจะมีถุงผ้ามาหนึ่งใบ ถุงผ้าสองใบ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ plain ๆนะ แต่ว่าใส่ลุยฝนได้ดีนะ นึกออกปะ มันจะมาคู่กัน อันนี้แต๊กไปลองมา อันนี้คือล่าสุดนะคะ เบอร์สี่สิบเอ็ด แต๊กใส่เบอร์สี่สิบเอ็ดนะ ซึ่งหายากมาก ตอนนี้ no stock แล้วนะคะ นี่เอามาให้ดูกันใกล้ๆ ตัวโลโก้ จี จี จะเป็นใสๆแบบนี้ จะเป็น clear แบบนี้นะคะ คือเอาจริงๆ ถ้าไม่สังเกตก็คือไม่รู้นะ มันก็คือแบบใสๆแบบเนี้ย นึกออกปะ แต่ว่ามันก็กันแบบไม่เหมือนรุ่นก่อนที่แบบมีคริสตัลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจะซื้อสีดำมันก็จะเหมือนผู้ชายไป มันก็เลยเอามาให้ดูกันนะคะ วันนี้ ตัวนี้เป็น Gucci Sandal นะคะ เป็น clear เป็น rubber สี เป็น clear rubber นะคะ สีขาวมันจะดูขุ่นๆนะ เอาให้ดูใกล้ๆ คือมันจะไม่ได้ขาวแบบอันนั้นเลยนะ มันจะดูขุ่นๆนะ เปิดออกจากกล่องมาก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าทำไมมันดูสกปรก แต่ว่าก็ happy เอาไว้ใส่ลุยฝนนะคะ สนนราคาเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ สนนราคาตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้า ดอล นี่นะคะ เจ็ดร้อยห้า ดอล คร่าวๆก็น่าจะประมาณสักหมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดพันบาท ถ้าตีเป็นเงินไทยเนาะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าหลายๆคนที่ชื่นชอบ แต่ไม่รู้เป็นอะไร แต่คลั่งไคล้กับรองเท้า ถ้ารองเท้านะ แต่ชอบใส่ของ Gucci แล้วก็รองเท้าหนังก็ Gucci เหมือนกัน เพราะว่าคู่ที่แล้วนะ เนื่องจากว่าตักมีปัญหา ตักก็เลยเอาไปเปลี่ยน นางก็เลยเปลี่ยนให้ฟรี คือคู่ที่แล้วใส่มาสามปีแล้วนะ สามสี่ ปีแล้ว แต่นางเปลี่ยนให้ฟรีเลยว่ะ เลิศมาก อันนี้คือบริการหลังการขายของ Gucci นะคะ จำไว้ว่าเวลาซื้อแบรนด์เนม ใบเสร็จสำคัญมาก ถ้าคุณมีใบเสร็จใช้งานไปนานแค่ไหน คุณสามารถส่ง อ่า repair หรือว่าส่งเคลมได้นะคะ ก็วันนี้แต๊กเอาตัวนี้มาให้ดูกัน ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับหลาย ๆ คอมเมนต์ที่ติดตามกันแล้วก็ยังคิดถึงกันเนาะ ก็ว่ายังไงวันนี้ดึกแล้วแต่ขออนุญาตไปนอนก่อนนะคะ Thank you for watching my channel ค่ะ Love you guys See you คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตนะคะ ช่วงนี้แบบงานยุ่งมากตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แต๊กด้วยนะคะ ขออนุญาตไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย Good night.